ขอเสียงเฮดังๆให้ comedian รุ่นต่อไปที่กำลังจะเกิดขึ้นมาอีกและนี่คือยุคใหม่ครับนี่คือยุคที่วงการ stand-up จะเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับ บ้ามากจริงนะครับจากวันที่แบบเล่นกันอยู่เล็กๆ 2-3 คนวันนี้มันคนดูเป็นล้านอ่ะ
การชวนผู้สาวเข้ามาในโรงหนังครั้งแรกขอให้ได้จับมือจังหวะเอาแล้วมืดๆมามืดๆแพ้ผี ลืมดูโปรแกรมหนัง The Eye คนเห็นผีสิ
ฝังเข็มครั้งแรกนอนกั้นเยี่ยวไว้หันไปมองสภาพตัวเองโอ้โหกูโดน34กว่าเข็ม <laughs> เยี่ยวแตก
ที่กรี๊ดนี่อย่าตกใจนะนี่กล้องไม่ใช่หับผมนะครับผม
สมมุติว่าผมได้ขึ้นไปสวรรค์นะเขาบอกว่ายิ่งชั้นสูงมากเท่าไหร่เนี่ย จะยิ่งยิ่งใหญ่สวยงามสุดลูกหูลูกตา เอ้า อีลิทเนี่ยเฮ้ยสวรรค์คุณแบ่งชนชั้นเหรอ
ผมจะไปรอคุณ ที่ทางช้างเผือกซอกไหนของทางช้างเผือก เอาเคลียร์ขอเคลียร์ผมจะไปรอคุณที่ บ้านเลขที่ 197/33 หมู่บ้านสินธรคลองจันทร์บางกะปิ
Today, I'm going to talk about how Thailand can become the leader of ASEAN. มีด้วยเหรอวะ
เคยคิดไหมเราเสียตังค์อยู่1,800มาฟังเรื่องไอ้หลุยชักว่าว
ปั๊บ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 เฮ้ย ดีอยู่นะ
พี่แก๊ปก็มากระซิบบอกว่าขอสุภาพสุภาพนะ มีลูกค้ามาดูด้วย
พี่หลุยผมไม่เล่นกระเจียวแบบนั้นแน่นอน